ไม่แน่ใจว่าการทำอาหารกินเองในบ้านกับการซื้ออาหารสำเร็จรูปอันไหนจะได้อาหารที่มากกว่ากัน มีราคาต้นทุนที่ถูกกว่ากัน แต่ที่แน่ๆค่ะ ปัญหาเรื่องของราคาพลังงานเนี่ยทำให้หลายๆ คนตัดสินใจกลับมาใช้ชีวิตใกล้เคียงกับวิถีเดิมๆมากขึ้น อย่างน้อย ราคาแก๊สหุงต้มที่แพงขึ้นในเวลานี้ก็ทำให้คนบางส่วนเขาหันไปใช้เตาถ่านหรือเตาอั้งโล่ในการทำอาหารกันมากขึ้นค่ะ ข้อมูลนี้ไม่ได้พูดจากความรู้สึก เพราะว่าคนที่เขาทำเตาถ่านขายที่มหาสารคามเขาบอกว่ายอดคำสั่งซื้อทั่วประเทศเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นเป็น2เท่าตัว เดือนเดือนหนึ่งมีรายได้นับแสนบาทเลยทีเดียวค่ะ ผู้ผลิตเตาถ่านหรือเตาอั้งโล่บ้านน้ำโจ๊กหมู่ที่ 14 ตำบลดงใหญ่ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม เร่งผลิตเตาให้ทันกับคำสั่งซื้อค่ะ ก่อนหน้านี้ผลิตได้วันละ 100 เตา ตอนนี้ต้องเป็น 200 ถึง 300 เตาต่อวันแล้วนะคะ มีความต้องการจากประชาชนทั่วประเทศเพิ่มมากขึ้น จากราคาแก๊สหุงต้มที่มันแพงมากขึ้นค่ะ ผู้ผลิตเตาถ่านเขาบอกว่าวัตถุดิบที่จะเอามาทำไม่ว่าจะเป็นหินปูนทรายค่าขนส่งก็เพิ่มมากขึ้นนะคะ ราคาขายเตาก็เลยเพิ่มขึ้นอีก 5 บาท มีลูกค้ามารับซื้อถึงที่ผลิตเลยนะคะ ขายไซส์ S 40-50 บาท ไซส์ M 60-100 บาท และ L จะอยู่ที่ 100 บาทขึ้นไปค่ะ
ตอนนี้มีออเดอร์หลาย ใช้หลาย มีคนมาสั่งจองหลาย ต้องเฮ็ดปริมาณเพิ่มขึ้นอีกหลายกว่าเก่า
ปกติเฮ็ดวันละจักเตาครับ
100 เตาจ้ะ 100 ลูก
เดี๋ยวนี้เฮ็ดจักลูกคะ
200 ลูกบ่พอขาย
อืมลูกค้ามาแต่ทางใดครับ
มาจากร้อยเอ็ด มาจากเกษตร มาจากชัยภูมิ มาจากบึงกาฬ
จริงๆเตาขายดีถ่านก็คงจะขายดีตามไปด้วย แต่ถ้าคุณผู้ชมใช้ถ่านไม้อยู่ก็จะทราบนะคะ ว่าถ่านไม้ก็ไม่ใช่ถูกๆเหมือนกัน แต่คนที่เขาซื้อเตาไปเขาก็มองว่าอาจจะคุ้มกว่าการใช้แก๊สในช่วงนี้ เพราะว่าถ้ามีเศษวัสดุอยู่ที่ในบ้านเนี่ยมันก็ใช้งานได้ค่ะ ยอดขายเตาตอนนี้โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเดือนหนึ่งเกือบ 100,000 บาทแล้วนะคะ ผู้ประกอบการที่นี่เขาก็เลยบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยมีอยู่มีกินได้ ลูกก็เรียนจบได้ไม่ต้องจากบ้านไปหางานที่อื่นทำค่ะ